การห่มดินนั้นก็เป็นสิ่งที่ควร ที่จะต้องทำอย่างยิ่งนะครับ ในการปลูก พืชปลูกอะไรไว้กินก็ตามนี่ ก็ไม่ควรที่จะปล่อย ให้หน้าดินเปลือยเปล่า นะครับ มันจะแห้งและมันจะร้อน แล้วมันจะไม่มีธาตุอาหารใดๆไปเลี้ยง ดินให้ดินไปเลี้ยงพืชได้เลย เราจะสังเกตเห็น พืชที่ปลูกซ้อนๆกันอยู่ด้วยกัน แล้วก็ มีน้ำ ชุ่มๆนะครับ ดินชุ่มชื้น มัน จะแข่งกันโตครับ มันจะแย่งกันโต กับเราตั้งใจปลูก พืชที่เราตั้งใจปลูก แล้วปลูกโดดๆเดียวๆเดียวๆ มัน จะไม่ค่อยโตอย่างที่ใจเรานึก เพราะว่า มัน ร้อนครับ หน้าดินก็ร้อน รากพืชมันก็ไม่ชอบ ต้นพืชมันก็ไม่ชอบครับ หน้าดินก็แห้งแข็ง เปล่านะครับ ดังนั้นการห่มดินถือว่าเป็นการรักษาดิน การดูแลดิน การ เก็บความชื้น การ เลี้ยง จุลินทรีย์ให้มันทำงาน ช่วยเรานะครับ ให้จุลินทรีย์ทำงานช่วยเรา ทำให้เราทำงาน น้อยลงนะครับ การทำแบบนี้ทำให้ เราเหนื่อยน้อยลง แทนที่เราจะต้อง ทำงานแล้วเหนื่อย ไปตลอดแล้วก็เหนื่อยเพิ่มขึ้น การทำงานที่ถูกต้องเราต้องเหนื่อยน้อยลงไปทุกวันนะครับ ถ้าทำแล้วยิ่งทำยิ่งเหนื่อย คงจะไม่ดี เนาะนะครับ การทำแบบนี้ มันจะช่วย รักษา หน้าดินรักษาความชื้นเราก็จะ ให้น้ำรดน้ำต้นไม้ของเราน้อยลงนะครับ เพราะ มันเก็บความชื้นเก็บอะไรได้ดี ถ้าเรามีน้ำหมักมี ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์อะไรที่เราทำเองขึ้นมาเองแล้วก็เอารดมันก็จะช่วยย่อยสลาย เศษที่เราเอาห่มดิน มันก็จะผุกลายไปเป็น ย่อยสลายกลายเป็นดินเป็นหน้าดินที่ดีเพิ่มขึ้นไปอีก ใน ภาษาวิทยาศาสตร์จะเรียกว่าเป็นฮิวมัสนะครับ ฮิวมัสคือ ดินที่พืชชอบ เพราะมีแร่ธาตุอาหาร เลี้ยงต้นพืชอยู่ในนั้นนะครับ เราไม่ควรทำเหมือนเดิมคือปล่อยเปลือยเปล่าหน้าดินเราควรจะห่มดิน การห่มดินห่มได้ หลายแบบนะครับ ใช้วัสดุได้หลายอย่าง ถ้าไม่มีฟางห่มก็เอาเศษใบไม้ เศษกิ่งไม้อะไรก็ได้นะครับ ค่อยๆขนแล้วก็ทับถมไปนะครับ พวกนี้ เป็นไปได้อย่าเผานะครับ ที่ผ่านมาเราจะเก็บกวาดทุกอย่างแล้วเราก็จะเผาทิ้ง มันก็จะ ทิ้งสิ่งที่ มีค่า แต่เรากลับมองไม่เห็นค่านะครับ ใช้สิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดใกล้ๆตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ความขาดแคลนนั้นไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรามี ปัญญาและความอดทนนะครับ ตรงนี้ ไม่ได้ใช้ฟาง เพราะ ช่วงนี้ยังไม่ถึงช่วงฤดูการเก็บเกี่ยว ข้าวในนา ยังหาฟางไม่ได้นะครับ และ พวกฟางอัดก้อนก็มีมูลค่าที่แพงเหลือเกิน ก็ใช้ เศษหญ้าที่เราตัดทิ้งนะครับ มันยาวมาเราก็ตัดครับ ตัดเสร็จเราก็เอามาใช้ ประโยชน์ นี่ครับการห่ม ตรงนี้ห่มโดย เศษหญ้าทั้งหมด มันจะชุ่มและมันจะ เก็บความชื้นรักษาหน้าดินไว้ได้ดีนะครับ เราจะทำงานน้อยลง จากที่เราเคยต้องรดน้ำทุกวันเช้าเย็น อาจจะเป็น2วันรด 3วันรด หรือว่าทิ้งไว้เป็นอาทิตย์ ตามความเหมาะสม ของแต่ละพื้นที่ก็ได้นะครับ นี่ทั้งหมดเราจะใช้การห่ม โดยใช้หญ้าเป็นหลักนะครับ ใน1วันมี 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ ผมใช้เวลาในการไปเก็บกวาดหญ้าใส่กระสอบแล้วขนมาห่มดินตรงนี้ประมาณ 10 นาทีนะครับ ก็พอแล้วนะ อย่าทำมากนะครับ เหมือน กับอาจารย์โจนจันใดได้ สอนไว้ตลอดนะว่าอย่าทำเยอะ ถ้าทำเยอะแล้วมันเหนื่อย ถ้ามันเหนื่อยมันก็จะไม่สนุกนะครับ พอมันไม่สนุกมันก็ไม่อยากทำ ทำวันละหน่อยครับ ทำแล้วก็ ค่อยๆสะสมไป นานๆไปมันก็จะมีสิ่งดีๆให้เราเห็น ดี ตามการกระทำของเรานะครับ มาเสมอ นี่เป็นแปลงชะอม ปลูกชะอม ก็ต้องห่มนะครับ การปลูกชะอมมีหลายวิธีมีหลายแบบมี กิ่ง แบบกิ่งตอนกิ่งชำครับ ก็ เลือกได้นะครับ ตามที่เรา หากิ่งนั้นได้ หาชนิดนั้นได้นะครับ แต่การปลูกชะอมที่ดีควรจะปลูกนอนนะครับ ถ้าปลูกตั้งมันก็จะตั้งขึ้นอย่างเดียว แต่ถ้าปลูกนอนเนี่ย ใน กิ่งที่นอนมันสามารถแตกเป็นกิ่งตั้งขึ้นมาได้อีกหลายกิ่งให้เรานะครับ แล้วที่สำคัญคือเราต้อง ทำการห่มดินแล้วก็รักษา ความชื้นเก็บจุลินทรีย์สร้างจุลินทรีย์เลี้ยงหน้าดินให้ดินไปเลี้ยง พืชนะครับ แล้วมีปุ๋ยแห้งปุ๋ยน้ำก็ใส่ตามลงไปนะครับ มันง่ายมากนะครับ มันไม่ต้อง ไป ลงทุนควักเงินในกระเป๋าไปซื้อให้มันลำบากนะครับ เรา เงินทองเป็นของมายานะครับ ทรัพยากรข้าวปลานี่เป็นของจริงที่สุด เราไม่ควรที่จะ ใช้เงินเป็นตัวนำแล้วทำงานหาเงินให้มันทุกข์ แล้วเงินหมด เราก็ต้องทำงานเพิ่มให้เหนื่อยขึ้นเพื่อที่จะให้ได้เงินมาแล้วมันก็หมดอีกครับ หมดอีกเราไม่มีเราก็ไปกู้ไปกู้เราก็เป็นหนี้ เป็นหนี้แล้วเราก็ไม่มี เงินที่จะไป ใช้หนี้เพราะมันผลิดอก เบี้ยนะครับมันผลิดอกออกผลเร็ว แล้วก็เจ็บปวดมากกว่า ดอกที่เป็นพืชผล ที่เราปลูกนะครับ มันกินไม่ได้และมันสร้างความทุกข์ให้เรา จะยิ่งกลุ้มยิ่งหนัก ถ้าเราบอกว่าการใช้เงิน เป็นความสุขหรือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำที่สุด ในชีวิตเราคงจะไม่มาถึงจุดที่เราเป็นทุกข์แล้วเราคงจะ ไม่ อดอยากกันขนาดนี้ถ้าเรา เห็นว่ามันดีจริงนะครับ ดังนั้น เราต้องหันกลับมาคิด สิ่งที่บรรพบุรุษของเราทำไว้ดีแล้วนะครับ ท่านทำไว้ดีแล้วต้องกลับมาทำเหมือนเดิม มันไม่มีโลกที่ไฮเทคไฮโซ หวือหวา หรือว่ามี เทคโนโลยีที่ดีที่สุดหรอกครับ ถ้าการพัฒนามันดีจริงโลกเราคงจะไม่มาถึงจุดที่ พึ่งพาอาศัยกันยากขึ้นหรือว่าเป็นอยู่กัน ยากขึ้น แค่การกินการอยู่เวลาจะนั่งคุยกันกับเพื่อนกับครอบครัวก็หาน้อยลง เราต้องเหนื่อยกันเยอะขึ้นทุกวันนะครับนี่คือการพัฒนาที่แท้จริง ที่เรา หลอกตัวเองและเราถูกสังคมหลอกลวงกันมาโดยตลอดนะครับ มัน ไม่ใช่สิ่งที่แท้จริง เลยสักนิดนะครับ ก็อยากชวนกันหันกลับมามองสิ่งที่เราเคยมีอยู่สิ่งที่บรรพบุรุษเราทำไว้อยู่แล้วสิ่งที่เราเคยมีความสุขในวัยเด็ก ก็ ชวนให้มาช่วยกันทำชวนมาให้กัน ลงมือนะครับแล้วเราจะพบเจอกับความสุขที่ เราสัมผัสได้จากสิ่งที่เราทำขึ้นมาเอง รอบตัว